น่ห์นะความโดดเด่นของคุณนะคุณเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของใครหลายคน แม้กระทั่งเขาด้วยเขาคนที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะเขาก็รู้สึกชื่นชมชื่นชอบในความโดดเด่นคุณเช่นกัน คุณเป็นคนที่แบบว่ามีทัศนคติมีความคิดนะคะที่ไม่เหมือนใคร เป็นคนที่มีพลังงานบวกเยอะมากๆเสน่ห์ของคุณคือคุณเปล่งออกมาจากภายในอ่ะคุณเป็นคนที่มีพลังงานบวกจากภายในที่เยอะมากๆเป็นสิ่งที่เขาหาจากคนอื่นไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่มีใครที่เหมือนคุณคุณเป็นต้นฉบับที่ไม่ใช่สำเนาที่จะมีใครมาทดแทนมาแทนที่คุณได้เลย คุณเป็นที่หนึ่งในใจเขาอะคุณยืนหนึ่งมากในใจเขาพลังงานเสน่ห์ของคุณคือยืนหนึ่งนะไม่มีใครล้มคุณได้อะไม่มีใครล้มและลบคุณออกจากหัวใจเขาได้เลยคุณยังเป็นหนึ่งเดียวเป็นดวงใจดวงเดียวที่มันล่องลอยอยู่ในความคิดอยู่ในสมองอยู่ในจิตในใจเขาคุณนะฝังลึกมากๆในใจเขานะมีเพียงคุณนั่นแหละ พลังงานของคนที่แบบว่าแอบส่องมองคุณนะติดการส่องมองคุณ ติดมากตอนเนี้ยนะชีวิตประจำวันของเขาเวลาว่างต้องมีการส่องมองคุณการพัฒนาตัวตนของคุณคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวตนเก่งมากคุณเป็นคนที่แบบว่าไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคเสน่ห์ของคุณนะคะคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าเป็นคนที่พัฒนาตัวตนพัฒนาตัวเองไปเสมอทุกๆครั้งที่เขาเห็นคุณคุณก้าวหน้าตลอดเวลาคุณไม่มีคำว่าถดถอยถอยหลังเลยไม่ว่าวันนั้นคุณจะทุกข์คุณก็เป็นคนที่เสริมพลังงานบวกพลังงานเสน่ห์ของคุณคือเขาบอกว่าคุณมีพลังงานบวกเยอะมากนะคะพลังงานของคนที่คิดดีทำดีความสดใสความร่าเริงของคุณนะในวันที่คุณอาจจะทุกข์ใจมากๆอ่ะแต่คุณก็ไม่แสดงด้านลบไม่แสดงความทุกข์ให้ใครรู้ก็ได้เป็นคนที่เก็บงำความทุกข์แต่จริงๆแล้วนะคะแม่หมอมองจากหน้าไพ่คุณเป็นคนที่สามารถลบล้างพลังงานลบออกได้นะคะเติมเต็มพลังงานบวกนะคะเติมเต็มการรักตัวเองได้คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือชอบให้ชอบแบ่งปันนะเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆในสายตาของเขานะคะเสน่ห์ที่เขามองมาที่คุณเสน่ห์อันเหลือล้นมากๆเสน่ห์แห่งจิตเมตตานะคะเป็นคนที่แบบว่ารู้จักให้ ไม่เอาเปรียบใครนะแม้กระทั่งการที่คุณคบกับเขามาตลอดเวลาคุณก็ไม่เคยเอาเปรียบเขาด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของไพ่พรหมชาตินะมาดูว่าความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้เลยนะคะเขาหลงเสน่ห์คุณแล้วตอนนี้เวลาเนี้ยนะเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะเขาหลงเสน่ห์คุณแล้วเขาคิดอะไรอย่างไรกับคุณคะตอนนี้เวลานี้นะพลังงานนะคะเสน่ห์ที่เขาคิด พลังมหาเสน่ห์ที่คุณมีต่อเขาอะนะคะแม่หมออ่านให้แล้วแต่ตอนนี้เราจะอ่านพลังงานความคิดที่เขามีต่อคุณนะ เมื่อเขาหลงเสน่ห์คุณแล้วเขาจะทำยังไงเขาจะนิ่งอยู่กับที่เฉยๆหรือจะมีการ take action อะไรหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะอุ้ยเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณเขาอยากมีครอบครัวกับคุณนะแต่ก่อนอื่นใดเลยเขาบอกว่าเขาขอไปสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อน เขามองว่าถ้าเขากลับมาชีวิตของคุณในครั้งนี้นะคะเขาก็อยากให้เขามีทุกครบทุกอย่างให้